สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปนี้นะครับสิพามาเบิ้งนะครับผม ดินนะครับ ตอนนี้ไส้เดือนนะครับ กลับมาแล้วพี่น้องนะครับ จากการที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี2 ปีนะครับผม ใส่แต่ปุ๋ยหมักเนาะพี่น้องเนาะใส่แต่เกษตรอินทรีย์เนาะพี่น้องเบิ้งครับ สภาพดินกลับมาแล้วครับผม ไส้เดือนตอนนี้เต็มนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ผมอัด ปุ๋ยหมักรองพื้นนะครับไปนะครับนี่พี่น้องปลูก แต่ว่ามันเกิดยังบ่ดีปานใดเนาะพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็มาสามมัน แต่ว่าเดี๋ยวก็คอยเบิ่งเบิ่งกันตอนมันใหญ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้พามาเบิ่งดินก่อนครับ เบิ่งครับ พี่น้องครับ คุยคุยนี่นะครับไส้เดือนนะครับผม ไส้เดือนนะครับ พี่น้องนะครับ ไส้เดือนเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยทั้งเสียครับเนี่ย เต็มหมดเลยครับผม นี่ ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ มา2 ปีนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักนะครับผม จุลินทรีย์ไส้เดือนหมักนะครับผม ไส้เดือนหมักพี่น้อง ตอนนี้เห็นผลแล้วครับ ดินดีนะครับผม ดินดีนี่สุดยอดไปแล้วนะครับ เครื่องนึง เครื่องนึงนะครับ การันตีความสวยงามนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เขาจะอยู่น้ำ ไปอยู่ไปเบิดเลยครับ เนี่ยน้ำร่องน้ำเถิงเถิง เมื่อครับเป็นคุยเป็นคุยเนี่ยพี่น้อง ครับเราก็มักอยู่น้ำต้นต้นมันนะพี่น้อง เบิ้งผมจะพาเบิ้งนะครับ เบิ้งครับเบิ้งคุย เบิ้งครับพี่น้อง อยู่ข้างใต้นะครับนี่เป็นคุยเป็นคุยเป็นมูลไส้เดือนที่เขาว่าเนี่ย ก้อนกลมๆนะครับเห็นปะ นะครับ นี่แหละครับผมดินดีแท้ ปลูกจังไดก็งามครับ เดี๋ยวสิเบิ้งว่าสิเห็นโตบ่ เอาอึ๊บ เขาอาจจะอยู่เลิกเติบ แต่ว่าสุดยอดแล้วครับ นี่นี่นี่โอ้ ตัวน้อยๆเบิ้งครับเบิ้ง เห็นว่าปลายนิ้วผม เห็นละนี่นี่ นี่ครับนี่อันน่ะดิ้นอยู่นะครับ นี่เลยครับผม บ่งบอกสิ่งมีชีวิตที่อยู่นี่นะครับ ครับมูลไส้เดือน โอ้ผมสุดยอดเลยครับ ตัวนี้จะเป็นดินเหนียวการแข็งเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ ดินเหนียวแข็งมากเลยนะครับผม นะครับเบิ้งอันนี้ผมมาสามมันเดี๋ยวค่อยเบิ้งกัน เดี๋ยวค่อยเบิ้งตอนมันเกิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งสามมื้อนี้แหละ นะครับ โอ้แต่ว่าตอนนี้เบิ้งดินก่อนครับผมพร้อมมากเลยครับดิน พร้อมที่สิสวยงามเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เบิ้งครับเป็นคุยเป็นคุยครับเต็มไปหมดเลยเนาะพี่น้อง นะครับเราเบิ้ง ที่อยู่ตามใต้ต้นเนี่ยพี่น้อง เบิ้งครับเป็นคุยเป็นคุยอยู่ครับ เนี่ยอยู่ใต้ต้นมันเนี่ย เป็นคุยเลยครับ เนี่ยครับเบิ้ง อยู่ใต้ต้นมันเป็นคุยเป็นคุยครับพี่น้องเบิ้งเนี่ย เนี่ยมันต้นนี้เบิ้งเป็นคุยเป็นคุยอยู่ครับ เนี่ยครับเป็นคุยเป็นคุยเลย นี่ครับ ดินดีมากเลยนะครับ เบิ่งครับ เป็นขุยอยู่กับต้นมันนะครับ โอ้ แปลงนี้เห็นผลแล้วครับผม การใส่ปุ๋ยหมักนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ บ่ต้องไปซื้อมูลไส้เดือนมาใส่ยากเลยครับ มูลไส้เดือนแพงทำแม่เนาะพี่น้องเนาะ ปูนมูลไส้เดือน มูลไส้เดือนนะแพงอีหลีครับผม ปุ๋ยตัวนี้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดได้แล้วนะครับ เฮ็ดปรุงดินได้นะครับผม ที่นี่ก็รอแต่ว่ามันเกิด มันเกิดดีนะครับ อันนี้ นี่มันผมมาสามนะครับเนี่ย ขึ้นแล้ว นี่ครับนี่ ระหว่างต้น นี่ครับ มันผมมาสามนะครับ อันนี้มันขึ้นไต่นะครับ โอ้ ปลูกยากเนาะ ปลูกยากอีหลีนะครับ ปีนี้ปลูกยากอีหลี อันนี้มันสามกำลังขึ้นนะครับ มื้อนี้มาสามทีหลัง เพราะว่าผมบ่ว่างกู้มันหลายแปลง เพราะว่ามันสิเน่าเนาะ อ๋อ แต่ว่าเบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับ ดินนะครับ สุดยอดนะครับผม นี่ก็ผลจากการใส่อินทรีย์แล้วก็จุลินทรีย์เนาะพี่น้องเนาะ ปรุงดินนะครับ ที่ผมบอกว่าจุลินทรีย์ที่เฮาพ่นไปปุ๋ยหมักนี่ พ่นลงไปปุ๊บเป็นสังเคราะห์แสงลงไปมุดใต้ไปใต้ดินนะครับ อาหารที่อยู่เป็นพวกไอ้จุลินทรีย์เสียนะครับ พวกอิหยังเขาเอิ้นว่าหยัง ไวรัสติ ไวรัสครับ พวกเชื้อราตัวที่มันตัวร้ายนะครับ จุลินทรีย์ตัวดีพวกนี้สิไปกินหมดนะครับ ไปกิน ไปกิน ไปกัดกิน แล้วก็นำไปเป็นอาหารของพืชเฮานะครับ แล้วก็เบิ่ง เป็นอาหารของไส้เดือนไส้หยังพร้อมนะครับพี่น้อง นะครับ แล้วเขาก็เฮ็ดให้ดินดีนะครับ ดินร่วนซุยนะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ผมเห็นนี่ผมสะออนเลยครับ เนี่ยครับ เบิ่งเป็นขุยเป็นขุยนี่ นี่ มูลไส้เดือนนะครับ โอ้ เต็มไปหมดเลยครับ เยอะเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขายังน้อยอยู่นะครับ ถ้าเกิดเขาใส่จังซี่ต่อไปอาจจะเป็นไส้ปีเนาะพี่น้อง อาจจะใหญ่ บ่เอิ้นไส้เดือนแล้ว เอิ้นไส้ปี คือโตส่ำนิ้วก้อยเฮานี่ โตส่ำนิ้วก้อยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อาจจะโตส่ำนิ้วก้อยเฮาเลยนะครับ พอเบิ่งต่อไปกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอดเลย นี่ก็ดีใจแล้ว เบิ่งอยู่ใต้ต้นพี่น้อง บ่ต้องไปพรวนดินยากเด้พี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งเลย อ๋อ ตัว ปูนมุ้ยไส้เดือนครับพี่น้อง ไส้เดือนอยู่ในนั่นเลยครับ อยู่ในต้นเลย พรวนดินให้เป็นอาหารให้อย่างดีเลยครับ โอ้ เอา โอเคแล้ว ฝากพี่น้องติดตามแปลงนี้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันยังบ่เกิดดี แต่ว่าผมสามไว้แล้ว อาจจะเสมอกันอยู่ ให้รอประมาณจัก 15 มื้อถึงเดือนหนึ่ง ถึงเดือนหนึ่งอาจจะเสมอกันดีนะครับ แล้วผมก็ค่อยมาให้อาหาร ให้ปุ๋ยเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันให้บ่ได้ มันกำลังแตกตา ต้องรอก่อน ไอ้ที่เกิดมาเนี่ยก็ต้องรอก่อนจักหน่อยนะครับ ครับผม ครับ มา มื้อนี้ก็คลิปนี้พามาเบิ่งก่อน เบิ่งการผลจากการใส่ฮอร์โมนปุ๋ยหมักเฮาเนี่ย มันสุดยอดนะครับ มันสุดยอดอีหลีนะครับ ผลจากการใส่ฮอร์โมนปุ๋ยหมักเฮาเนี่ยนะครับ คลิปนี้พามาเบิ่งก่อนนี่แหละ ปุ๋ยหมักเฮ็ดให้ดินดีก่อนตอนแรกเลยนะครับ บ่เห็นมาโดนแล้วครับ ไส้เดือนครับพี่น้อง 2 ปีครับ มาเต็มเลยครับตอนนี้ครับ ครับ เอาครับผม ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้าแม่นมีหยังสอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็เว้ามาได้ครับผมนะครับ ส่วนคลิปนี้จากกูเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีไปก่อนครับ